ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเห็นท่าทางของวาเซียงเย่เฉินเซี่ยงจึงเร่งกล่าวถามนั่นมันสัตว์อะไรกันนางส่ายหัวพลางกล่าวเสียงหนักแน่นเจ้ารีบเก็บเม็ดยาร้อยอสูรจะดีกว่าไอ้ตัวนี้ไม่ได้จัดการได้ง่ายนัก เมื่อเฉินเซี่ยงเก็บเม็ดยาแล้วหลงซี่อีจึงกล่าวขึ้นอย่างเหยียดหยามมันก็แค่พยัคฆ์ขาวตัวหนึ่งแล้วอายุมันก็ไม่ได้มากอะไรด้วยอะไรนะ พยัคฆ์ขาวเฉินเซี่ยงอุทานขึ้นด้วยความประหลาดใจพยัคฆ์ขาวตำนานแห่งเทพสังหารที่มีผู้คนกล่าวขานตระกูลพยัคฆ์ขาวกระจัดกระจายกันอยู่อย่างกว้างขวางจนเกือบทุกโลกจะมีตระกูลพยัคฆ์ขาวอยู่แต่ถึงอย่างนั้น เหล่าพยัคฆ์ขาวผู้ที่อยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่น้อยมากแต่ถึงอย่างนั้นตระกูลพยัคฆ์ขาวก็ไม่ได้สิ่งที่จะล้อเล่นด้วยได้พวกมันแข็งแกร่งมากเป็นอย่างมาก ทั้งพวกมันแต่ละตัวยังมีปราณสังหารอันหนาแน่นอย่างที่สุดด้วยหลงซี่อีอธิบายวาเซียงเย่หลับตาของนางลงราวกับนางกำลังสัมผัสบางสิ่งอยู่ผ่านไปชั่วครู่นางจึงกล่าวมันคือพยัคฆ์ขาวและมีพลังอยู่ในระดับ เจ็ดขอบเขตนักสู้แท้จริงหรืออาจจะมากกว่านั้นหากเจ้าอยากบ่มเพาะมันเจ้าต้องแสดงความแข็งแกร่งเพื่อให้มันยอมรับเจ้าหรือพูดง่ายๆเจ้าต้องต่อสู้กับมันเฉินเซี่ยงกำหมัดสัตว์วิญญาณในระดับเจ็ดหรือแปด หากเป็นนักสู้ที่มีระดับมากกว่านั้นสักเล็กน้อยคงจะพอรับมือมันได้สัตว์วิญญาณย่อมแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ในระดับเดียวกันแม้สัตว์วิญญาณจะขาดเรื่องทักษะวิชาแต่ร่างกายของพวกมันนับได้ว่าเป็นทักษะที่ทรงพลัง ทักษะวิชามากมายมีพื้นฐานการต่อสู้มาจากเหล่าสัตว์วิญญาณซึ่งจุดนี้ย่อมเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสัตว์วิญญาณนั้นแข็งแกร่งกว่ามนุษย์โดยเฉพาะสัตว์วิญญาณที่มีสติปัญญา การได้พบพยัคฆ์ขาวเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเจ้ามากแต่หากเจ้ากลัวข้าจะพาเจ้าหนีรีบตัดสินใจเถิดเจ้านั่นกำลังมาแล้ววาเซียงเย่เร่งทางที่ดีเจ้ารีบจบการต่อสู้แล้วจับมันให้ได้เพราะแถวแถว นี้ต้องมีพยัคฆ์ขาวที่ทรงพลังอยู่แน่ถ้าพวกเราไปยั่วยุอสูรเฒ่านั่นเข้าพวกเราต้องเจอปัญหาแน่เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นและตัดสินใจว่าจะจัดการกับมันให้ข้าลองดูเถอะ เจ้าพยัคฆ์ขาวแก่นั่นน่าเกรงขามมากเลยใช่ไหมแน่นอน ในหมู่ตระกูลพยัคฆ์ขาวหากพยัคฆ์ขาวตัวใดสามารถให้กำเนิดบุตรได้มันย่อมไม่อ่อนแอแน่นอนอย่างน้อยที่สุดมันต้องอยู่ขอบเขตนิพพาน และเมื่อพวกมันกำลังจะก้าวข้ามความทุกข์ตรมแห่งนิพพานพวกมันจะทิ้งบุตรของพวกมันเอาไว้หากพวกมันสามารถก้าวข้ามความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้พวกมันก็จะกลายร่างเป็นมนุษย์ได้วาเซียงเย่กล่าว สัตว์วิญญาณที่มีความแข็งแกร่งในขอบเขตนิพพานขึ้นไปจะเป็นเหมือนกับมนุษย์ในขอบเขตนิพพานจะทำให้พวกมันมีความสามารถพอที่จะเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นมนุษย์ได้อันธพาลน้อยเจ้าควรระวังตัวเอาไว้ ถ้าพยัคฆ์ขาวเฒ่าอยู่ที่นี่เจ้าอาจจะมีปัญหา มันอาจจะอยู่กันเป็นคู่หากมันพบว่าเจ้าลักพาตัวลูกของพวกมันไป เจ้าต้องเจอปัญหาใหญ่มากๆแน่ หลงเซี่ยอีหัวเราะซุกซนปากของเฉินเซี่ยงขมวดเข้าหากัน พยัคฆ์ขาวคู่หนึ่ง อีกอย่างทั้งคู่ยังอาจจะอยู่ในขอบเขตนิพพาน จริงๆแล้วเหล่าสัตว์สามารถค้นหาพวกพ้องของมันได้จากกลิ่น และหากมันพบเข้าย่อมเป็นปัญหาใหญ่แน่ มันมาแล้ว วาเซียงเย่ตะโกนขึ้นเบาๆก่อนนางจะกระโดดขึ้นไปอยู่ท้องฟ้า และในเวลาเดียวกันก็ปรากฏเงาร่างสีขาวกระโจนเข้าตะปบเฉินเซี่ยง พยัคฆ์ขาวตัวนี้มีขนาดเท่ากับเสือธรรมดาทั่วๆไปเพียงแต่ขนของมันจะเปล่งประกายแสงสีขาวออกมาในความมืด รูปลักษณ์ของมันช่างดูศักดิ์สิทธิ์และงดงามอย่างที่สุดแต่เมื่อมันคำรามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยปราณสังหารและสายตายังเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมมันจึงกลายเป็นพยัคฆ์ร้ายที่รู้จักแต่เพียงการสังหารเท่านั้น เฉินเซี่ยงเองก็ไม่ได้แสดงความอ่อนแอออกมาเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงปราณสังหารที่แผ่ออกมาจากพยัคฆ์น้อยทักษะสังหารใจของเฉินเซี่ยงก็ทำงาน เสียงคำรามดังกึกก้องพร้อมกับปราณสังหารอันเกรี้ยวกราดแผ่ปกคลุมบริเวณโดยรอบอย่างสมบูรณ์ขณะที่พยัคฆ์น้อยกระโจนเข้ามาเมื่อมันสัมผัสได้ถึงปราณสังหารอันหนาแน่นมันจึงส่งเสียงคำรามออกมาก่อนจะหยุดยืนนิ่ง ปราณสังหารของเฉินเซี่ยงทำให้พยัคฆ์น้อยรู้สึกถึงความเป็นมิตรเล็กน้อยแต่ก็ยังทำให้เจตนาต่อสู้ของมันลุกโหมเหล่าลูกหลานของตระกูลพยัคฆ์ขาวล้วนเป็นผู้ที่รักการต่อสู้และการสังหาร กระทั่งกับญาติของพวกมันเองก็มักจะต่อสู้กันเองนับครั้งไม่ถ้วน หลังจากเจ้าพยัคฆ์น้อยคำรามขึ้นไม่กี่ครั้ง ดวงตาทั้งสองข้างของมันพลันสาดประกายจ้าก่อนจะกระโจนเข้าหาเฉินเซี่ยงอีกครั้ง ความเร็วของมันทำให้เฉินเซี่ยงแข็งค้างก่อนที่เขาจะถูกมันกดลงกับพื้น ไหล่ทั้งสองข้างของเขาถูกเจ้าพยัคฆ์น้อยตรึงกับพื้นไว้แน่น เขี้ยวอันแหลมคมของมันเจาะเข้ามาในหัวไหล่ของเขาทั้งสองข้างจนทำให้เขาต้องกระตุกด้วยความเจ็บปวดพลังของเจ้าพยัคฆ์น้อยพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่ปราณอันทรงพลังระเบิดออกมาจากเขี้ยวของมันแล้วปะทะเข้าไปไหล่ของเฉินเซี่ยงทำให้เขารู้สึกราวกับว่ากระดูกกำลังจะโดนฉีกออกเป็นชิ้นๆเฉินเซี่ยงขบฟันแน่นพลางอดทนกับความเจ็บปวด เขาคาดไม่ถึงว่าเจ้าพยัคฆ์น้อยจะน่าเกรงขามขนาดนี้ ทั้งความเร็วและพละกำลังของมันต่างเต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจหยั่งถึง หากไม่ใช่เพราะกายปีศาจอมตะระดับห้า ร่างกายของเขาคงถูกพลังของเจ้าพยัคฆ์น้อยระเบิดเป็นชิ้นๆไปแล้วเจ้าพยัคฆ์น้อยคำรามใส่เฉินเซี่ยงหลายครั้งราวกับมันกำลังภาคภูมิใจกับชัยชนะ มันกำลังเริงร่าเพราะมันเอาชนะคนที่มีปราณสังหารแข็งแกร่งกว่ามันได้ เมื่อเห็นเขียวสีขาวราวกับหิมะทั้งแหลมของมันกำลังเจาะเข้ามาอย่างช้าๆเฉินเซี่ยงพลันเปล่งเสียงมังกรคำรามลั่นพร้อมกับคลื่นกระแทกที่ปลดปล่อยออกมาในฉับพลันจนทำให้บริเวณโดยรอบสั่นไหว รัศมีสีครามพร้อมกับริ้วสายฟ้าพิโรธยิงออกมาจากปากของเฉินเซี่ยงเกิดเป็นอำนาจทำลายล้างกระหน่ำเข้าใส่ปากของพยัคฆ์น้อยก่อนจะเข้าสู่ร่างกายของมัน พยัคฆ์น้อยคำรามพลางไอก่อนที่มันจะปล่อยเฉินเซี่ยงฮ่าฮ่าแม้เฉินเซี่ยงจะเจ็บไหล่แต่เขาก็อดหัวเราะกับฉากที่เห็นไม่ได้พลังของมังกรคำรามเมื่อครู่พุ่งเข้าไปในปากของพยัคฆ์น้อย พยัคฆ์น้อยคำรามอย่างโกรธแค้นก่อนที่มันจะกระโจนเข้าใส่เฉินเซี่ยงราวกับสายสายฟ้าอีกครั้งแต่ถึงอย่างนั้นความเร็วของมันกลับลดลงกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงพ่ายแพ้แก่มันดังนั้น เขาจึงได้รับบทเรียนแล้วยามนี้เขาไม่ได้หลบมันแต่กลับซัดฝ่ามือที่ใช้ออกด้วยปราณจักรวาลกลายเป็นคลื่นกระแทกอันบ้าคลั่งฝ่ามือสะเทือนสวรรค์ซัดเข้าใส่หัวของเจ้าพยัคฆ์น้อย แต่มันไม่ทันได้เข้าปะทะกับหัวของเจ้าพยัคฆ์น้อยฝ่ามือของเขาพลันแตกกระจายเกิดเป็นคลื่นกระแทกอันเข้มข้นพุ่งออกไปทั่วทุกทิศโดยมีเฉินเซี่ยงเป็นศูนย์กลางทันใดนั้น ต้นไม้ที่อยู่บริเวณโดยรอบพลันทรุดตัวลงกระทั่งแผ่นดินก็เริ่มปริแอแตกแยกออกจากกันร่างกายของเจ้าพยัคฆ์น้อยไม่นับว่าเล็กแรงสั่นสะเทือนอันน่าสะพรึงกลัวกวาดผ่านร่างมันไปแล้วเข้าปะทะกับต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆขณะที่ร่างกายอันแข็งแกร่งของเจ้าพยัคฆ์น้อยก็ล้มลงบนพื้นจนทำให้ขนสีขาวของมันคลุกไปด้วยฝุ่นดินลักษณะของมันในตอนนี้ดูกระเซาะกระเซิงเป็นอย่างมากไอ้เจ้านี่ดูเหมือนมันจะค่อนข้างไร้เดียงสาแฮะ เฉินเซี่ยงหัวเราะซุกซนก่อนหน้านี้เมื่อยามที่เจ้าพยัคฆ์น้อยถูกมังกรครามคำรามของเฉินเซี่ยงเข้าไปทำให้อวัยวะภายในของมันปั่นป่วนจนไม่สามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้เต็มที่หากเป็นมนุษย์ พวกเขาย่อมถูกมังกรครามคำรามของเฉินเซี่ยงสังหารไปก่อนที่จะลงมือจู่โจม มิเช่นนั้นเฉินเซี่ยงต้องถูกการจู่โจมระลอกสองของอีกฝ่ายแน่ วาเซียงเย่ต้องตกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก พลังอันยิ่งใหญ่นี้ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นางรู้ว่าเฉินเซี่ยงบ่มเพาะปราณของธาตุทั้งห้าและเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงสามารถผสานพวกมันเข้าด้วยกันได้ เพราะมีเพียงการผสานพวกมันเข้าด้วยเท่านั้นจึงจะสามารถปลดปล่อยปราณไร้ลักษณ์ไร้สีแต่กลับน่าสะพรึงกลัวอย่างประหลาดเช่นนี้ได้ พยัคฆ์น้อยคำรามออกมาเบาๆมันเกรี้ยวกราดอย่างที่สุด มันยกหัวขึ้นมาก่อนจะคำรามออกมาอีกครั้ง ทันใดนั้นผืนดินพลันสั่นสะเทือนมันค่อยๆเดินเข้าหาเฉินเซี่ยงช้าๆแต่ละก้าวที่มันย่ำลงทำให้พื้นดินเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เมื่อจ้องมองมันดีๆจะเห็นว่าขาทั้งสี่ข้างของมันไม่ได้สัมผัสพื้นมันกำลังเดินอยู่บนอากาศทั้งยังปลดปล่อยแรงสั่นสะเทือนที่มองไม่เห็นจนทำให้พื้นดินเกิดการสั่นสะเทือนออกมา เฉินเซี่ยงรู้ว่าเขาไปทำให้เจ้าพยัคฆ์น้อยนี้โกรธเข้าแล้ว หากฝ่ามือของเฉินเซี่ยงเมื่อครู่พุ่งเข้าใส่ศีรษะของนักสู้ระดับเจ็ดขอบเขตนักสู้แท้จริงหากมันไม่ตายก็คงบาดเจ็บสาหัส แต่ดูเหมือนเจ้าพยัคฆ์น้อยตัวนี้จะไม่ได้รับผลกระทบอะไร แต่กลับกลายเป็นว่าไปทำให้มันโกรธ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ